สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็ดหลินจือออกกลางต้นโพ เลขเห็ดหลินจือ นางกวัก กุมารทอง ยักษ์ ออกกลางต้นโพ สิบสาม มิถุนายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงาน ชาวบ้านทั้งในและนอก อำเภอ บ้านสันบัวบก ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมืองพะเยา พากันฮือฮา พบเห็ดหลินจือออกดอกบาน กลางลำต้น ต้นโพ วัดสันบัวบก ต่างพากันนำธูป ดอกไม้ น้ำแดง มาขอเลขเด็ด เห็ดหลินจือ ที่ออกกลางลำต้น ต้นโพ บริเวณหน้าวัดสันบัวบก เห็ดหลินจือออกดอกบาน มีทั้งสีขาว สีดำ รูปร่างแปลก เหมือนนางกวัก บางดอกบานใหญ่ มีรูปปั้นกุมารทอง นั่งบนเห็ด และมีขนาดใหญ่ วัดได้ มีความกว้าง ตั้ง หนึ่งถึงสอง คืบ ยาว หนึ่งถึงสาม คืบ โดยมีดอกเห็ดหลินจือ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ออกรอบต้นโพกว่า สิบ ดอก และที่ผ่านมาชาวบ้านได้ขอโชคลาภในวันหวยออก จากการสังเกตดอกเห็ดหลินจือที่ออกไม่เหมือนใคร เพราะมีรูปร่างใหญ่และหนา บางดอกบานเหมือนนางกวัก พบบางดอกออกรอบๆลำต้นกว่า สิบ ดอก ชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงมาขอโชคลาภ ตัวเลขที่โผล่มีทั้ง หกห้า เก้าห้า และเลขสามตัว หนึ่งหนึ่งหก หกเก้าห้า เพื่อนำไปเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ